بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการฮาฟิซอัลกุรอาน เป็นรายการที่เราได้รับเกียรตินะครับจาก นักฮาฟิซ ซึ่งเป็นนักฮาฟิซที่เราต้องการเห็นในสังคมอนาคตอันใกล้นี้ก็คือ เป็นคนที่พูดได้หลายภาษาแล้วก็จะเป็นคนที่รักษากะลามุลลอฮ์ท่องจำกุรอานและที่สำคัญที่สุดเขาปรารถนาที่จะเป็นนักธุรกิจเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็จะช่วยเหลือสังคมในอนาคตต่อไปนะครับวันนี้เรามาพบกับฮาฟิซของเราว่าเขาคือใครมาจากประเทศไหนโดยแนะนำตัวเป็นทั้งภาษาอังกฤษและภาษาของประเทศของเขานะครับแล้วก็มีการอ่านกุรอานให้เราฟังนะครับก็เชิญพบกับเขาครับ
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. ผมชื่อมุอาซ ฮุซัยน์ ผมมาจากปากีสถานครับมาจากปากีภาคเหนือ เมืองปิชาวาร์ครับผมอายุ17ขวบครับ ครับ แล้วก็ อัลฮัมดุลิลลาห์ मेरा नाम मुआज़ हुसैन है जी। हम पाकिस्तान से आए हैं, मशरक़ी पाकिस्तान से, पेशावर से जी। और हमारी उम्र 17 साल है जी। अल्हम्दुलिल्लाह, all grace be to Allah, the merciful, the beneficent. He is the one who created all of us, and He is whom we shall return to Him. Alhamdulillah, all grace be to Him. My name Muaz Hussain. I'm from Pakistan. Bismillahir Rahmanir Rahim. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
นี่คือการ พูดคุยนะครับเพื่อที่จะเป็น แนวทางเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆที่จะเริ่มฮาฟิซในอนาคตนะครับแล้วก็เป็นการให้ข้อคิดกับผู้ปกครองก็คือว่า มุอาซตอนนี้อายุ17ปี เรียนอะไรอยู่
อัลฮัมดุลิลละห์ผมก็ตอนนี้เรียน ทั้งโรงเรียนสามัญกับโรงเรียนฮาฟิซครับ
เรียนสามัญด้วยแล้วก็เรียนฮาฟิซด้วย
ครับ ใช่ครับ
ใช้เวลาตอนไหนเรียนฮาฟิซ
ผมก็ตอนเช้า6 โมงผม ไปโรงเรียนแล้วก็2 โมงครึ่งตอนบ่าย ผมไปเรียนกุรอาน
วันหนึ่งท่องประมาณกี่บรรทัดหรือกี่หน้าบอกได้ไหม
อัลฮัมดุลิลละห์ก็ แล้วแต่ดูสภาพ
ครับ
สมมติถ้าแบบ สุเราะห์นี้ได้ยินมาเมื่อก่อนได้ฟังบ่อยๆมาใช่ไหมครับ
ก็ท่องง่ายหน่อย
ท่องง่ายๆหน่อยแต่แบบถ้าแบบท่องใหม่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
อันนั้นมันจะไม่ยากเท่าไหร่กุรอานง่ายอยู่แล้วอัลลอฮ์ช่วยเหลือครับแต่ใช้เวลานิดหน่อยหน่อยครับ
ครับ เริ่มท่องตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
ผมที่จริงแล้วอายุเริ่มตั้งแต่
ท่องเลยนะ
13 ขวบครับ
13เริ่มท่อง
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ได้กี่ยุส
ตอนนี้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ได้ประมาณ15 กว่าจุซได้ครับ
ได้15กว่า
กว่า ครับ
ตั้งใจว่าจะจบตอนประมาณอายุเท่าไหร่30
ตั้งใจก็อินชาอัลลอฮ์ซุมมาอินชาอัลลอฮ์จบตั้งแต่20
อินชาอัลลอฮ์20เนี่ยจะจบ
อินชาอัลลอฮ์
อนาคตอยากจะเป็นอะไร
อนาคตก็ ครอบครัวผมตั้งแต่ สมัยก่อนครับเป็น
คุณพ่อ ครับ
businessman
ครับ
ทำธุรกิจผมก็เนียดอยู่ทำธุรกิจ
ยะซากัลลอฮ์ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ให้เราเห็นว่าวันนี้เด็กที่เรียนฮาฟิซเนี่ย เขาไม่ได้คิดที่จะไปเป็นครูหรือเปิดโรงเรียนฮาฟิซแต่เขามีอีกมุมมองหนึ่งก็คือว่าเขาเรียนฮาฟิซเพื่อที่จะรักษากะลามุลลอฮ์เขาเรียนฮาฟิซเพื่อจะนำสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ใช้ได้บอกไว้เพื่อไปสู่การปฏิบัติและที่สำคัญที่สุดก็คือมุอาซมีเจตนาที่ต้องการจะเป็นนักธุรกิจและนักธุรกิจเนี่ยแหละครับที่จะเป็นคนที่จะมา support คนที่จะมาดูแลสังคมของมุสลิมนะครับก็ขออัลลอฮ์ทรงประทานความสำเร็จให้กับมุอาซแล้วก็ขอให้พวกเรานะครับผู้ปกครองและนักเรียนได้ดูเป็นแบบอย่างว่าวันนี้ทิศทางของการเรียนฮาฟิซเนี่ยไม่ใช่บอกว่ามีคนถามว่าเรียนฮาฟิซแล้วจะไปไหน
ครับ
แต่เราก็จะให้เห็นว่าวันนี้คนที่เรียนฮาฟิซเขามีเป้าหมายอย่างไรและอยู่ที่เจตนาของเรานะครับก็ขอบคุณมุอาซนะครับขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีงามฝากสลามถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับก็วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์